ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง เอาละฮะบอกแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
สนุกมาก
มาก
สุดๆจริงๆเมื่อกี้
ๆเออสุดจริงๆและ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังฟังไม่ทันนะพี่เจ
<laughs> นี่ก็ยิ่งฟังไม่ทันอ่ะเดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
อันนี้ยัง
ค่ะ
ขอขอบคุณไม้ติดบ้านค่ะ
อยากจะได้ไม้มงคลนะฮะนึกถึงไม้ติดบ้านทั้งสนจูนิเปอร์สนทรายหรือจะเป็นสนอะไรต่างๆนานา
ทับทิมแคลโพเจ็ดส
รวมทั้งทับทิมแคระมีอะไรอีกช้อนเงินช้อนทองโพเจสี
ท่อนเงินใช่
อ่ะฮะ
ลองเข้าไปติดตามดูนะแล้วซื้อกันให้ทันนะครับเข้าไปได้
ใช่เลยค่ะพี่เจ
ใช่
เลยนะฮะที่เพจไม้ติดบ้านครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณบ้านนิยายค่ะ
บ้านนิยายนะฮะเป็นยังไงครับพี่พึ่ง
ค่ะ บ้านนิยายเป็นช่อง YouTube นะคะที่คุณสามารถที่
เออ ไม่ควรพลาดดีกว่าเออถ้าคุณชอบฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรพลาดเลย
อ่าใช่ ถูกต้องคือไม่ต้องอ่านแล้วตอนนี้มีคนอ่านให้คุณฟัง
เออฮะ ครับ เออ
เนาะ
ก็ตอนนี้นะคะเพิ่งจะได้เป็นกรรม
เพิ่งได้ลิขสิทธิ์
เออ
อืม
กฎแห่งกรรมของคุณทอเลียงพิบูลเพิ่ง
อู้เตรียมฟังได้เลย
อันนี้ไอรอเตรียมฟังเลยพี่เจ
ใช่ เพิ่งขอขออนุญาต
อืม ตับ
ลองเข้าไปติดตามได้เลยนะ
อืม
ได้ค่ะ
ที่ช่อง YouTube Channel นะฮะ
ค่ะ
ใช่
พิมพ์ว่าอะไรครับพี่พึ่ง
บ้านนิยายค่ะแล้วก็วักพล
บ้านนิยาย นิกรอ่
นิกร
โอ้
ก็จะเจอ
า
ขอขอบคุณรัตนบดินทร์กาเมนค่ะ
ชุดยูนิฟอร์มนึกถึงใคร
รัตนบดินทร์กาเมนค่ะของเรานะคะเป็นชุดยูนิฟอร์มที่ผลิตให้กับบริษัทห้างร้านองค์กรรัฐบาลและหน่วยงานเอกชนทั้งหมดเลยนะคะมีทั้งงานปักงานสกรีนครบวงจรจริงๆเลยค่ะ
เออ อ่าสกรีนแน่นๆคุณภาพดีๆนะฮะนึกถึงรัตนบดินทร์กาเมนต์เลยใช่ไหมพี่พึ่ง
ใช่แล้ว
เข้าไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
เพจ Facebook ของรัตนบดินทร์การเมนต์เลยค่ะหรือ ไลน์ แอท อาร์ การเมนต์ค่ะ
ลองเข้าไปดูแล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ไปหาอาจารย์แห้วกันต่อ
เราก็ต่อสิตอนเนี้ย
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ในอาคารพระยูไล
ใช่
ค่ะ
ซึ่งหนองปิงที่เราไปเนาะพระ
จะสร้างขึ้น ใช่
อ๋อใช่
ใหญ่เทียนฐานก็จะ
ฮ่องกง
ใช่ใช่
มีพระใหญ่
พระยูไล
องค์พระยุไร
กว้างตอนนั้นประมาณน่าจะประมาณสิบห้าเมตร
สิบห้าเมตรขึ้นนะ
ที่นี่จะทำเท่าไหร่ครับ
อืม
สิบเก้าเมตรครับ
สิบเก้าเมตร
ว้าว
เป็นเนื้อสำริดเนื้อเดียวกัน
อืมให
โอ้โ
นะ
ญ่กว่าอีก
หใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่
ครับ
ก็ที่นี่อาคารชั้นนี้
ครับ
ชั้นละเจ็ดไร่นะ
และชั้นสองมีอะไรครับอาจารย์
ชั้นสองก็จะเป็นมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงและชั้นสามเป็นที่ประทับขององค์พระยุไร
ครับผม
อือ
อ๋อแล้ว
และส่วนส่วน
หือ
ครับ
นี้ก็จะเห็นไปแต่ละชาตินะ
ด้านนี้อ่านเราเดินเข้าไปเลยอาจารย์
อันนี้เป็นวัฒนธรรมแต่ละชาตินะเนี่ยจะมีธงอยู่อันนี้ของประเทศบรูไน
ครับ บูไน
ฮะอันนี้บรูไน
อ่า อ๋อที่ที่บอกว่าแต่ละชาตินี่คือตรงเสาเนาะตรงเสาเนาะอาจารย์
นี่ไง ใช่วัฒนธรรมเนี่ยอันนี้มาเลเซีย
มาเลเซีย
อ่า
อันนี้มาเลเซีย
อ่าอันนี้มาเลเซียอ่าอันนั้น
อันนี้อินโดค่ะ
อ่า
อินโดนีเซีย
เพราะว่ามีบุรบุตโธ
อินโดนีเซีย นี่ไหมมันจะมีหมดเลยคนมาเรียน
ครับ อ๋อ
นี่มาเลเซีย
ที่นี่ไม่ได้มาอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ แต่นี่เขาก็เขียนว่ามาเลเซียนะ
มาหัดเรียนวัฒนธรรมอาเซียน
อันนี้ลาว
อันนี้ลาว
ครับผม
อันนี้ประเทศไทย
ไทย
ครับ
นะอ่าอันนี้ก็
นานาชาติมากๆเลย
เมียนมา
ครับผม
มีหมดเลยนะ
ครับผม
อ่าแล้วก็จะเป็นเรื่องของเทพจีน
อือหือ
ครับ
แล้วก็เป็นสวรรค์ของพระพุทธเจ้า
ด้านโน้นอือ
อืม
ใช่ใช่นะ
หือ ครับ
อืม
และภพภูมิเกิดของพระพุทธเจ้า
ผม
ค่ะ
ครับ
นะนี่ก็จะมี
อืม
นะข้างบนนี้เราก็จะทำตาของสันนคราชแล้วก็ของวิเศษ
ครับ ครับ
แปดเซียน
อืม
อื
อ่ะซึ่งผมเห็นตรงนี้นี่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 เรามาพูดถึงเรื่องพระยูไลด้านนี้กันดีกว่า
นะ อ่าอ่าใช่
อ่า
นี่นี่กำลังเปิดจอง
ตรงนี้นี่สูงสูงถึงห้าสิบเก้าเมตรนะ
ใช่
สูงห้าสิบเก้าเมตร
อืม
หน้าตัดสิบเก้าเมตรก็คือจากเสานี้
สิบเก้าเมตร ครับ
ไปถึงโต๊ะแดงนู้นสิบเก้าเมตรอันนี้
ตรงนู้นเลย
ใช่อันนี้ช่องหนึ่งแปดเมตร
นั้นแปลว่าพระยูไลเนี่ยจะอยู่บนหัวเราตรงนี้เลย
สถาพันบุ๊ก
ใช่ขึ้นไปชั้นสาม
ชั้นสามอยู่บนหัวเราตรงนี้เลยฮะ
ใช่
แล้วก็คือสามารถเปิด
อ่าอันนี้ก็
เขาใครอยากจะมาทำบุญก็มาจองได้เลย
เป็นเจ้าภาพได้ตามรายการนี้
อ๋อ ตรงตรงศีรษะตรงหัวนี่น่าจะเต็มไปหมดแล้ว
ตรงพระพระพระพัก
พระพักด้านหน้า
พระพักด้านหน้านี่ก็เกือบหมดแล้วแล้วก็อันนี้ส่วนเกี่ยวกับสมอง
ครับผม ครับ
ด้านหลังอันนี้ก็องค์แล้วก็ฝ่ามือ
อืม ครับ
คือชิ้นบางชิ้นเนี่ยมันจะแพงนะเพราะว่ามันหนาความหนาไม่เท่ากัน
ครับ อืม
ความใหญ่ของแต่ละชิ้นเนี่ยเท่ากับสี่แผ่นนี้
ครับ
โอ
อ่าสมมติเบอร์ยี่สิบสองสองร้อยสี่สิบเอ็ดเนี้ย
้
ครับ
ก็เท่ากับสี่สี่หรือหกแผ่นเลย
อ
ครับผม
ค่ะ
ืม
หนาหนาประมาณเกือบนิ้วครึ่ง
อืม คราวนี้คือการที่เรามีพระยุไลองค์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อ่าอ่า
อันเนี้ยในในทางมุมมองของอาจารย์เนี่ยฮะ
อืม
อืม
ทำไมเราต้องมีใหญ่ขนาดนี้
คืออาจจะเป็นในยุคของการสร้างพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าแต่วัดเดี๋ยวนี้ก็จะสร้างมีพระใหญ่พระใหญ่ไปหมดมันเหมือนอะไรล่ะถ้าพูดกันตามหลักก็
อือฮึ
สมัยนี้ของเราพุทธศาสนาเนี่ยห้าพันปีที่เราพูดกัน
ครับ
นี่สองพัน
สองพันห้าร้อยกว่าๆ
ห้าร้อย
สองพันหกร้อย
ก็ครึ่งทาง
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ละครึ่งทางไปแล้วก็
ครับ
ค่ะ
จะเกิด ความสูงสุดแล้วก็จะลงแล้วก็เปลี่ยนยุค
อือฮึเป็นยุคเก้า
อันนี้ก็เป็นตามธรรมดา
อือฮึ
นะ เออมันต้องมีการต้นไม้ต้องมีการผลัดใบต้องมี
อืม
ครับ
การเปลี่ยนไป ที่อาจารย์เคยพูดตั้งข่าวที่แล้วว่า
ครับ
เทพจะต้องหมุนเวียน
ครับ
เปลี่ยนตำแหน่ง อ่าก็ไม่ได้คนนี้เป็นตลอดชีวิต
อืม อือฮึ
ก็ต้องมีเปลี่ยนนะอ่าไวช้าขึ้นอยู่บุญ
ครับ อือฮึนี่เลยฮะถ้าใครอยากจะร่วมสร้างพระยุไลนะฮะหน้าตักสิบเก้าเมตรเพียงคนละสิบเก้าบาท
เก้า
สิบเก้าบาท
เท่านั้นเอง
บาท
ก็ได้ครับนะฝากไว้นะ
เออ ครับผมก็คือเมตรละหนึ่งบาทก็ร่วมสร้างบุญครั้งใหญ่ได้
อ่า
ค่ะ
อืม
มีอยู่เลขบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับวันนี้เราทำไว้
ครับ
ชาติหน้าเราจะได้ สิ่งใหญ่ๆแล้วก็ชาตินี้ก็อาจจะได้สิ่งใหญ่ๆในชีวิตบ้านใหญ่ๆ
อ่า ครับ
เงินก้อนใหญ่ๆเพราะเราทำบุญกับพระใหญ่
อืม
ค่ะ
อ่านี่แหละฮะการเที่ยวยังไงเที่ยวให้เฮงเนี่ยก็คืออย่างน้อยคุณจะมารู้เนาะว่าทางการคิดว่าเราทำไมถึงสร้างศาลแบบนี้
อ่า
อืม
ทำไมถึงเกิดที่มาที่ไปแบบนี้คุณต้องรู้เรื่องนี้ด้วยพอคุณรู้แล้วคุณจะเที่ยวแบบสบายใจและรับความเฮงแบบสบายใจด้วย
อืม ใช่ ถูก ค่ะ
แน่นอนครับ
ใช่
อ่าฮะยังไงถ้าใครว่างนะฮะ
อืม
ก็ผ่านมาแถวนี้
ครับ
อยู่ตรงไหนครับอาจารย์
อยู่ตรงตำบลจันเสนอำเภอตะคีจังหวัดนครสวรรค์ถ้ามาสายเอเชียก็เลี้ยวตากฟ้า
ครับ ครับ
มาทางลพบุรีบ้านหมี่สี่แยกบ้านหมี่ก็ตรงมา
ครับ
อืม
หรือจะเข้าตาคีก็ได้นะ
อือฮึอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยการให้อาจารย์แห้วหมอดูเทวดาเนี่ยดูดวงให้พวกเราแต่ถามความรู้สึกก่อนคุณแอร์
ค่ะ
อืม
ที่มาที่นี่รู้สึกไงบ้าง
โอ้โห คือของสำหรับตัวแอร์เลยนะ
อืม
อ๋ออ๋อ
คะตั้งแต่เข้ามาเลยอะแอร์รู้สึกได้รับพลังงานบวก
ครับ
ตั้งแต่เห็น
อืม ครับ
หลังคาเลยพี่เจ
อ่าฮะ
เออ พอเข้ามาแล้วยิ่งรู้สึกว่า
อืม
เออ แบบมันว้าว มันยิ่งใหญ่แล้วเห็นพลังงานบวกที่แบบเยอะแยะมาก แล้วพอมายิ่งมาสัมผัสกับอาจารย์แห้วเองนะคะ
ครับ
คือ ที่เนี่ยทำบุญแล้วเห็นจริงว่าทำจริงๆแล้วสร้าง
อืม ครับ
สิ่งของที่เป็นวัตถุที่เป็นวัตถุทางกายทางใจศาสนาอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายให้เราได้ใช้จริงๆเงี้ยพี่เจแล้วมันเยอะแยะมากมายแล้วมาทำมาสัมผัสด้วยตัวเองเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อาจารย์แห้วมีจิตใจที่เมตตามาก
ครับผม
อืมแนะตั้งตั้งใจที่จะแนะนำให้ทุกคนน่ะมีดวงที่ดีแนะนำการชี้นำอะไรเงี้ยที่ดีอะไรเงี้ยพี่เจใช่ดีค่ะชอบ
ครับผม อ่า พี่พึ่งเป็นไงฮะ
คือได้ยินกิตติศัพท์อาจารย์แห้วมาเนาะแล้ว
โอ้
ครับ
ก็
สาธุสาธุ
กิตติศัพท์เลยใช่ไหม
แล้วก็ ใช่เอาก็เป็นสิ่งดีๆ
เกียรติศัพท์
อ่าฮะ
อ่าอ่า
ใช่ไหมที่คนก็พูดถึงกัน
ครับ
รวมทั้งที่ศาลเนี้ยถึงแม้พี่จะไม่เคยมาแต่ว่าพอจะมาแล้วรู้สึกตื่นเต้นแหละ
ครับ ครับ
อืม
เนาะจะได้มาแต่ที่สำคัญสำหรับพี่เลยพี่สายประวัติศาสตร์
อืม ครับ
พอรู้ว่าที่จันเสนเนี่ยเป็นเมืองเก่าตั้งแต่สมัยยุคทวารวดี
ครับ อืม
พี่ก็ได้ไปค้นหาประวัติศาสตร์อะไรมาแล้วก็รู้สึกว่าสนุก
ครับ ครับ
แถมมาที่นี่อย่างที่อาจารย์แห้วบอก
อ่าฮะ
ทำเหมือนจำลองเหมือนคล้ายๆกับพระราชวังที่ปักกิ่ง
ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งก็เป็นศิลปะแบบที่พี่ชอบด้วยพอเข้ามาพี่ก็แบบว้าวว้าวว้าว
ครับ ว้าวอ่าฮะ
ส่วนพลังงานที่ดีอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นอย่างที่แอร์บอก
ครับ
อืม
อันนี้มีแน่นอน
ครับ
เนาะแล้วได้คุยกับอาจารย์แห้วก็ทั้งสนุก
อืม
ครับ
ทั้งได้ข้อคิด
ครับ
ได้สิ่งดีๆไปดำเนินชีวิตด้วย
อืม
ครับ
อืม
ผมบอกเลยว่ารอบๆเนี้ยยังมีสถานที่เที่ยวอยู่เยอะ อย่าง
ใช่
อืม
วัดจันเสน
วัดจันเสนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ครับผม แล้วก็มีของโบราณ
มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ
มีพิพิธภัณฑ์
มีใช่ใช่มาแล้วไม่เสียหลายแถวนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
นะได้ชม
ใช่
ใช่
พื้นเมืองหลายๆอย่าง
แล้วบอกเลยนะฮะว่าศาลเจ้าพ่อนาคราชเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่เกิดด้วยความศรัทธา
ใช่ค่ะ
ความศรัทธาที่อาจารย์ทำแล้วทำจริง
ใช่
อืม
ได้เงินมาสร้าง ได้เงินมาสร้าง
อืม
ไม่ได้เก็บไว้เงียบๆอยู่แค่คนสองคน
เก้าปี
อืม
ครับ
เก้าปีเจ็ดเดือนเต็มอ่ะ
ครับ นี่แหละถึงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แห้วมากๆเลยนะ
อืม
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
มากค่ะอาจารย์
ที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำณสถานที่แห่งนี้นะฮะ
ได้ต้องขอบคุณ รายการ
ใครไม่เฮงกูเฮง
อ่าครับ
<laughs> ครับ
มาก มากเลยแล้วก็สุดท้ายเนาะ
ครับ
อาจารย์ฝากคติธรรมไว้อย่างนะ
ครับ
เอออย่าเห็นพ่อแม่นะคนแก่คนชราเป็นฟางข้าวนะ
ครับ
อย่าเห็นเอ่อสามีที่ดีเป็นน้ำลายนะ
ครับ
อย่าเห็นภรรยาที่ดีเป็นรองเท้า
อืม
อย่าเห็นลูกที่พามาเกิดเป็นกองขยะ
อืม
นะแล้วก็อย่าเห็น พี่น้องเพื่อนฝูงที่ดีเป็นน้ำเปล่าแล้วก็อย่าเห็นครูบาอาจารย์ศาสนาพระมหากษัตริย์แผ่นดินเป็นของเล่นนะฝากคติธรรมนี้ไว้เป็นคติธรรมของอาจารย์เองนะคุณเจทำยกนิ้วหกนิ้ว
อืม
ยกหกนิ้ว
ครับหกนิ้วพึ่งพึ่งสี่นิ้วแอนสองนิ้วดูแล้วเฮงเฮงจริงๆเอาไปสำเร็จ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะฮะ
ครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณเฟสซิลเลอร์ เนบูรา ดอท ที เอช ร้านปูโยช็อป ร้านนพรัตน์ยี่สิบ แบร์วอตไม้ติดบ้าน บ้านนิยาย รัตนประดินกาเมนต์ และขอขอบคุณทุกคนนะที่ร่วมสนับสนุนรายการใครไม่เฮงกูเฮง สัปดาห์หน้าเจอกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ั
บ
บ
ะ
มีคนดูแลมีคนทำให้หมดเพียงแต่เราก็ทำไปตามไอ้เนี่ยที่เราคิดอะไรก็ได้แล้วไม่มีอะไรอาจารย์ดูแล้วไม่มีเคราะห์
ไม่มีเคราะห์
จ้าไม่มีเคราะห์ถ้าถ้า
ไม่เดือดร้อนชีวิตนี้หนูไม่เดือดร้อน
ไม่ไม่มีอะไรชื่อบริษัทอะไร
รัตนบดินทร์การเมนต์ค่ะ
ได้อันนี้ดีสามแยกไฟแดงเลยไปหน่อยดีมาก
อืม
ค่ะ
ย้ายจากอีกที่หนึ่งมาอยู่ตรงนี้ดี
ค่ะ
ดีอันนี้ดีนะแล้วโต๊ะทำงานอยู่ซ้ายมือด้วย ดี
ค่ะ โอ้ใช่
อาจารย์บอกให้เลย
อ่า
โอ
อาจารย์บอกให้เลยได้แต่ว่าต้องขอชื่อบริษัทที่จดมาให้อาจารย์ปริ้นมา
้
มันจะมีเลข
ได้เลยค่ะ อ่า
วันเดือนปีแล้วว่าบริษัทนี้จะทำถึงลูกหลานเหลนเธอไหม
แม่นมาก อย่างนี้ถือว่าแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ เห็นบ้านเราอยู่ตรงไหน เห็นว่าเราบ้านเราเป็นลักษณะยังไง ข้างบ้านเราเป็นลักษณะยังไง ห่างจากไฟสี่แยกไฟแดงยังไง สุดยอดจริง มาเลยค่ะ
พึ่งก็ไม่มีอะไรพึ่งอ่ะ อาจารย์ว่าดีนะไม่มีปัญหาอะไรมั้ง เออไม่ต้องกังวลหรอกขายได้จริงนะเนี่ยเขามาซื้อจริงๆนะเทคโอเวอร์ได้จริงนะเนี่ย
ที่ดูดวงกับอาจารย์แห้วเมื่อกี้นะคะ คือแบบว่า ตอนแรกอ่ะ คือเพิ่งยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แล้วอาจารย์ก็ทักขึ้นมาเลยอ่ะ ทักมาในเรื่องที่แบบตอนนี้มันอยู่ในใจเราอ่ะ คือมันมีเรื่องที่ทำงานแหละ แล้วก็เอ่ออาจารย์ก็ทักขึ้นมาแล้วก็พูดแบบตรงเลยอ่ะ เรื่องบริษัท เรื่องการทำงานต่อไป เรื่องอะไรยังไงยังไง แม้กระทั่งจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อ่ะ ก็ยังพูดมาตรงเป๊ะเลยอ่ะ เออ กับที่เราที่เรามันเกิดขึ้นกับเรานะตอนนี้ ในความรู้สึกพี่คือน่าจะจริงนะ เพราะเราไม่ได้พูดอะไรอ่ะ แล้วเขาทักมาเนี่ย มันไม่ใช่ทักแบบรวมๆอ่ะ มันไม่ใช่ทักแบบ เออ แบบเหมือนกับอะไรนะ เดี๋ยวจะรวย เดี๋ยวจะนั่นจะนี่ อันนี้คือบอกระบุมาเลยว่าจะได้ตัวเลขเท่าไหร่ เราจะต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่ อะไรยังไง คือแบบบอกมาตามนั้นเลยอ่ะ อันนี้อึ้งมาก ถ้าถามว่าโดยรวมแล้วให้เปอร์เซ็นต์ในความแม่นยำในในในเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ เก้าสิบ
สุขภาพเป็นไงฮะอาจารย์ช่วงนี้
สุขภาพนะ ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ต้องไปเช็คเรื่องยูริก
ครับ
ยูริกอะตระกูลนี้ก็มียูริกสูง
ครับ ครับ
ต้องกินอาหารทะเลต้องระวังนะนะต้องแต่ไม่มีผลอะไร
ไม่มีอะไรนะฮะ
เพราะลายมืออยู่ที่เก้าสิบสอง
โอ้
อยู่อีกนาน
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง